ำให้เขาคิดถึงคุณมากเนาะ เป็นการ random เล่าเรื่องไพ่นะคะทุกคน เออเป็นการ random เล่าเรื่องไพ่นะจ๊ะทุกคน ทุกคนคะ <laughs> ใครไม่ไปไหนก็มาฟังกันเนาะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยค่ะ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ตามนะ ทวีปเอเชียยุโรปทุกท่านนะคะ ที่รักการดูดวงดู random ดู pick a card เนาะ เข้ามาแล้วนะคะ ฝากเติมกำลังใจให้กันและกันนะคะ เป็นกดไลค์กดแชร์ กด subscribe กระดิ่งกิ่งกลางให้นะคะ มารับพลังงานดีและพลังงานบวกนะ คุณทำให้เขาคิดถึงคุณมาก ว้าว คุณทำให้เขาคิดถึงคุณมากนะคะ คุณทำให้เขาคิดถึงคุณมาก การ random นะคะ เป็นการ random เล่าเรื่องไพ่ ตรงหรือไม่ตรงใจใครก็ได้นะ อย่ามานั่งเครียดหรือซีเรียสนะ เพราะชีวิตคนเราอ่ะก็มีเรื่องให้เราต้องคิดต้องเครียดต้องฟังแหละ มันต้องมีการปล่อยวางบ้างใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ถ้าเราถ้าเรามีความสุขใช่ไหมเราก็ชีวิตเราก็จะมีความสุข แล้วก็โฟกัสในจุดที่มันมีความสุขเนาะ คุณทำให้เขาคิดถึงคุณมากค่ะนะคะอ่ะว้าว The Moon เฮ้ยไพ่ใบนี้เป็นไพ่ The Moon คุณ อ่ะเห็นชัดไหม ชัดเจนนะ <laughs> ใครเข้ามานะคะ เห็นคลิปวิดีโอนี้นะคะ พลังงานนี้เป็นของคุณค่ะ อันนี้เป็น The Moon ค่ะ เป็นไพ่ The Moon เป็นไพ่ The Moon แห่งดวงจันทร์เนาะ เป็นอะไรที่มันเป็นเหมือนแสงสว่างให้กับคน แต่ว่าคนคนนี้เขานั่งครุ่นคิดนะ ในช่วงเวลายามวิกาลหรือยามกลางคืนเนี่ย เขารู้สึกว่าตัวเขาอะไม่มีความสุขเลยกับสิ่งที่เขาเป็นอยู่ณช่วงตอนเนี้ย เหมือนตัวเขาเหมือนแบบคิดเครียด ในเวลานี้อาจจะเป็นกลางคืนของเขาก็ได้ เป็นกลางวันของเราใช่ไหม เออ เป็นกลางคืนของเขา เป็นกลางวันของเรา เพราะว่ามัน มันเหมือนแบบตัวเขาเองอะเป็นคนที่ไม่ค่อยพูดเนาะ หรือเป็นคนที่ปกปิดความรู้สึกหรือความรัก ความรู้สึกของเขาแบบเนี้ย เขาไม่ค่อยดีนะ ไม่ค่อยแสดงออกหรือไม่ค่อยได้พูดให้ใครได้รับรู้ได้เข้าใจในมุมที่เป็นเนาะ เหมือนตัวเขาก็เก็บกดทางด้านความรู้สึกไว้มากๆ หรือสิ่งที่เขากำลังเจออยู่ในณช่วงตอนนี้เขารู้สึกว่าตัวเขานะคะ เหมือนเหมือนแบบอยากจะดิว อยากจะพูด อยากจะให้ใครได้เข้าใจในมุมที่เขาเป็นจังเลย อะไรแบบเนี้ย เพราะเขาก็มีความรู้สึกว่าสิ่งที่เขาเป็นณช่วงตอนเนี้ยหรือณเวลาเนี้ยเขารู้สึกเหมือนแบบเป็นความรู้สึกที่มันท้อถอยกับพลังงานที่มันค่อนข้างที่จะเป็นอยู่ตรงนี้ The Moon นะคะ เป็นไพ่ที่หม่นหมองใจ ไพ่ใบนี้มันจะเป็นเหมือนแบบคนที่กำลังครุ่นคิดเรื่องราวที่มันผ่านมา หรือย้อนสิ่งที่มันผ่านมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาหัวใจ ปัญหาความรัก หรือแม้กระทั่งปัญหาการเงิน คนนี้มีอยู่ในคนคนเดียวเลยนะคะ อยู่ในสถานที่ที่มันเป็นเหมือนแบบ อุ้ยมีปูไหม มี มีปูหรือกุ้งเนาะ อยู่ในน้ำที่มันแบบเน่าเสียนิดนึง หรือธรรมชาติหรือแวดล้อมของเขาอะไม่ค่อยแฮปปี้สักเท่าไหร่นะคะ ถึงแม้เขาจะอยู่ในที่โล่งกว้างก็ตาม ทุกคนอยากไปอยู่ในจุดที่เขาเป็น แต่เขาเนี่ยไม่ได้อยากที่จะเหมือนแบบ อยู่ณตรงนี้เลย ฉะนั้นแน่นอนค่ะ การที่เขาอยู่แบบเนี้ย มันก็เลยทำให้เขารู้สึกเครียด เหนื่อย ท้อแท้ใจ มีพลังงานที่เหมือนมีพลังงานของคนที่ เป็นความรู้สึกที่มัน ไม่ค่อย happy อะค่ะ ไม่ค่อยสุขสมหวังหรือไม่ค่อย happy สักเท่าไหร่ นี่คือตัวเขาณตอนนี้นะ บริบทนี้นะ เขากับคุณเนี่ย ถ้าดีลกัน คนนี้ถ้าอยู่ต่างประเทศเนี่ย จะกำลังคิดหรือ หรือกำลังคิดในคำพูดของคุณ หรือสิ่งที่คุณพูดให้เขาฟัง เขากำลังคิดตาม คำกับเขากำลังคอยตามในคำพูดของคุณ เขากำลังเหมือนแบบ คิดว่าเขาอะจะต้องทำยังไง เขาจะต้องเป็นแบบไหน ณ ตอนที่เขาเป็นณตอนเนี้ย The Moon ค่ะ เป็นไพ่ที่ไม่ไม่ค่อยมีใครอยากได้นะ ถ้าเป็นใบนี้นะ มันเหมือนเป็นไพ่ความคิดเยอะ ไพ่ความตึงเครียด ขนาดเขามีเพื่อนเห็นไหม มีคนที่คอยปรึกษาหารือ เขายัง ไม่ค่อยจะมีความสุขเลย ถ้าไพ่ใบนี้เป็นเจ้าชะตาของคนนะ อืม คิดเยอะ คิดแยะ คิดมาก คิดสะระตะ คิดวุ่นวายกับชีวิต เหมือนแบบคิดไม่ตกกับสิ่งที่เป็น อ่ะ ต่อไปเป็นไพ่ เป็นไพ่เหมือนแบบ อ่า เป็นไพ่ธาตุไฟแล้วกัน แปดไม้เท้า นะคะ เป็นคนที่ The Moon ไม่พอนะคะทุกคน เป็นคนที่แปดไม้เท้าคือทำงานเยอะ ทำงานเยอะ เห็นกับคุณค่าของคนอื่น คือไม่ค่อยได้สนใจเรื่องของตัวเอง สนใจเรื่องของตัว คนอื่นมากกว่าเรื่องของตัวเอง และมันมีบางมุมที่ บางทีตัวเขาเองเนี่ย ไม่ได้ทำอะไรอะ ตัวเขาก็มักจะถูกมองผิดพลาดอยู่ตลอดเวลา การงานอะไรเงี้ยก็ค่อนข้างที่จะมีปัญหานะคนนี้นะ ค่อนข้างที่จะมีปัญหา ค่อนข้างที่จะเหมือนแบบ โอ้ ไม่ค่อยมีความสุขสักเท่าไหร่ กับสิ่งที่เป็นใช่ไหม ไม่ค่อยมีความสุขนะคะ มันเป็นเลเวลที่มันเหมือน เออ เขาต้อง เขาต้องคิดไหม เขาต้องวิเคราะห์ เขาต้องคอยแบบ เขาต้องคอยเป็นผู้นำคนอื่นอะ เนี่ยมันก็แปดไม้เท้าไงทุกคน เห็นไหม เออ เป็นไม้เท้าแห่งความ คือบอกไว้เลยว่าตัวเขาเองนี่นะ ถ้าเขาจะ เขาเรียกว่า ถ้าเขาจะเหมือนแบบเติบโตได้ เขาต้องอดทนมากกว่า คือแล้วก็กว่าเขาจะเติบโตมาได้ทุกวันนี้เขาก็เหนื่อยเหมือนกันนะ เขามีความเหนื่อยความท้อ ความธาตุไฟใจร้อนค่ะ เป็นคนค่อนข้างใจร้อนนะคะ อาทิตย์เสาร์เนาะ ใจร้อน ถ้าเกิดวันเสาร์วันอาทิตย์เนี่ยจะใจร้อนมากนะ ช่วงนี้นะ ตอนนี้นะ คนคนนี้นะ แล้วก็เป็นราศีเมษ สิงห์ธนูค่ะ นะคะ เป็นคนพูดตรงๆ เกี่ยวกับเรื่องงานไม่ได้เลย ยอมหักไม่ยอมงอกับใครเลย อันนี้เป็นความน่าเบื่อของเขา เพราะว่าเขาเป็นคนตรง ตรงจนแบบบางทีแบบไม้บรรทัดยังอาย อะไรแบบนี้ค่ะ นี่คือเขานะคะ นี่คือเขาสเต็ปของเขาเนาะ เออ แล้วคุณทำให้เขาคิดถึงมากเนี่ย อันนี้มันคือจริงๆ เพราะว่าอะไร ถ้านี่ไพ่ใบนี้นะคะ สิบถ้วยเปรียบเสมือนตัวคุณเป็นเจ้าชะตาของคุณอ่ะ คุณเป็นคนแฮปปี้ คุณเป็นคนน่ารัก คุณเป็นคนสดใส และคุณก็เป็นคนที่เหมือนแบบ เออ มี มีใจ มีความรู้สึก มีสิ่งที่มันเป็นเหมือนแบบกลมกล่อมอะ เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเหมือนแบบ มันไม่ได้เข้าถึงยากอะ เออ มันเป็นอะไรที่เข้า เข้าถึงง่ายนะ มันไม่ได้เข้าถึงยากเลยนะคะ สิบถ้วยเห็นปะ ถ้วยแห่งความ เห็นไหม ถ้วยแบบ เนี่ย สิบถ้วย นับไปสิ สิบถ้วย ก็คือมันเป็นถ้วยแห่งความแฮปปี้ มันคือสัญลักษณ์ของความรัก นั่นหมายความว่าเขากลั่นกรองนะคะ จากความรู้สึกโดยแท้จริงของเขาเลย เขารู้สึกว่าเขารักคุณ เขารู้สึกว่าเขาแฮปปี้กับสิ่งที่เขาเป็น เขารู้สึกว่าสิ่งที่เป็นอยู่ตรงนี้เขาชอบแหละ ในแบบบริบทที่มันเป็นอยู่ตรงนี้ เขารู้สึกว่าตัวเขาค่อนข้างที่จะมีอะไรบางสิ่งบางอย่าง คล้ายๆกับคุณ ฉะนั้นแน่นอนค่ะ มุมที่มันคล้ายๆกับคุณ มันจะเป็นมุมที่เหมือนแบบมุมสะท้อนใช่ปะ มุมสะท้อน มุมความรู้สึก หรือสิ่งต่างๆที่มันโอเพน หรือมีใจให้กัน เนี่ยตัวเขาจริงๆคนคนนี้นะ เป็นคนที่เหมือนแบบคนโรแมนติกนะ ถ้าเขาได้ลง detail เกี่ยวกับเรื่องความรักกับใครหรือว่าอะไรเงี้ย เขาจะเป็นคนโรแมนติกมาก คุณก็เช่นกัน คุณเป็นคนอบอุ่นมากที่เขาสัมผัสแบบเนี้ย คุณกับเขานะ ถ้าใน random เนี่ยต้องเป็นคนที่คุยคุยหรือดีลกัน จะชัดเจนหรือไม่ชัดเจนนี่อีกเรื่องหนึ่งนะคะ อยู่แดนไกลจากกันแต่ใจกำลังคิดถึงกัน กำลังโหยหา กำลังต้องการ กำลังอยากที่จะเผชิญความรู้สึกในมุมมอง กำลังที่อยากจะเจอกันอะเออ เป็นแบบนี้เลย ระหว่างคุณกับเขาเนี่ยมีบางสิ่งบางอย่างที่คล้ายๆกันอยู่หลายมุม อ่า มีบางสิ่งบางอย่างที่คล้ายๆกันอยู่หลายมุม และบางสิ่งบางอย่างนั้นน่ะ ตัวเขาเองอะ มันก็เหมือนแบบอยากที่จะพูด อยากที่จะบอก อยากที่จะให้คุณได้สัมผัสในมุมบางมุมที่เขาเป็นเช่นกัน ฉะนั้นแน่นอนค่ะ คุณเป็นคนละเอียดอ่อนใช่ไหม นี่แหละมันเหมาะกับเขาแล้วแหละ เพราะเขารู้สึกว่าตัวเขาจะอยู่กับใครไม่ได้ ถ้าไม่อยู่กับคนที่ละเอียดอ่อน หรือมีดีเทลทางด้านความรู้สึกหรือความมุมมองทางด้านเป็นพลังงานบวก เพราะเขาเนี่ยเป็นคนที่แข็งมาก แล้วก็เป็นคนที่ดื้อ ดื้อเงียบ แล้วก็เป็นคนที่ไม่ค่อยฟัง ไม่ฟังในสิ่งที่คนอื่นพูด ไม่ฟังในสิ่งที่คนอื่นคิด อ่า เพราะเขาเป็นคนที่มั่นใจมาก ฉะนั้นแน่นอนค่ะ การมั่นใจของเขาอ่ะ มันก็แปลไปถึงภาพรวมตรงที่เหมือนแบบ เฮ้ย ความมั่นใจของเขาอ่ะ มัน มันทำให้หลายๆสิ่งหลายๆอย่างมัน มันเป็นตัวกำหนดชีวิตเขา เรื่องวุ่นวายทั้งหมดในชีวิตเขามันเกิดขึ้นด้วยตัวเขาเอง คุณเคยพูด คุณเคยบอก คุณเคยแนะนำบางสิ่งบางอย่างให้เขาได้เข้าใจ แต่บางทีการที่เราอ่ะได้ ได้แนะนำเขาไป ถ้าเขาไม่ฟัง มันก็ มันก็เท่านั้น มันก็ไม่ได้มีบทบาท มันก็ไม่ได้มีผล เรื่องราวที่เกิดขึ้นเลยนะตอนนี้ ณใจความรู้สึก ณบริบทความสำคัญ หรือสิ่งที่มันเป็น หรือใจความรู้สึกต่างๆที่มันเกิดขึ้น มันเป็นความรู้สึกของคนที่กำลังคิด กำลังวิเคราะห์ กำลังเติมแต่งในสิ่งที่ มันเหมือนมันไงอะ เอาภาพรวมเลย เขามองว่าคุณเป็นคนดีมาก คุณทำให้เขารู้สึกว่าเขามีเรื่องที่มันต้องตื่นตัวทางด้านเกี่ยวกับความรัก คุณทำให้เขารู้สึกว่าเขาอยากที่จะเหมือน มีความรักเข้ามาอีกครั้งหนึ่ง หรือรักเข้ามาอีกรอบหนึ่ง เพราะเขารู้สึก เพราะเขาได้รู้ รู้ไม่ คือจริงๆอ่ะตัวเขาเองนะ บอกตรงๆว่าตัวเขาน่ะ มัน มันเหมือนแบบเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมันคิดเยอะใช่ไหม แล้วก็มีอารมณ์เกี่ยวกับธาตุลมเนี่ยเข้ามาด้วยธาตุไฟอย่างเงี้ย แล้วก็จะเป็นคนที่หวาดระแวง ไม่ได้ ไม่ได้ เหมือนตัวเขาเนี่ยไม่ได้เหมือนแบบไว้ใจใครง่ายๆ ฉะนั้นแน่นอนค่ะ พอคุณเข้ามาคุณได้เปลี่ยน ทำให้เขาตกตะกอนทางด้านความรู้สึก จิตวิญญาณที่แท้จริงโดยแท้จริงของคุณที่คุณแบบคอยแนะนำหรือคอยที่จะหยิบยื่นให้กับเขาอ่ะ มันเป็นมุมที่มันเป็นเหมือนแบบเฮ้ย มันเป็นสิ่งที่ดีมากเลย มันเป็นสิ่งที่แบบเฮ้ยรู้สึกว่ามันล้ำค่ามาก อะไรก็ตามที่มันเป็นอยู่นะช่วงตอนนี้หรือนะบริบทตอนเนี้ย บอกได้เลยว่าตัวเขาเองเนี่ยไม่ค่อยได้เรียนรู้หรือไม่ค่อยได้สัมผัสในมุมแบบนี้ ถ้าเขาไม่ได้เจอคุณเนี่ยก็ไม่ได้มีใครนะที่จะเจอเขาได้ เพราะเขาเป็นคนที่แปลกอยู่อย่างหนึ่ง เขาจะไม่เอาตัวไปเล่นหรือเอาใจไปเล่นกับใคร เหตุการณ์บางเหตุการณ์ในบางเรื่องของเขาที่เคยเกิดขึ้น เขาก็จะไม่แบบบล็อกตัวเองไว้ แต่คุณเป็นผู้โชคดี <laughs> ใช่หรือเปล่าคะหมอ คุณเป็นผู้โชคดีที่ทำให้เขารู้สึกว่าตื่นตัว ตื่นรู้ ตื่นเห็นทางด้านจิตวิญญาณทางด้านความรัก คุณทำให้เขาอยากที่จะมีความรักเข้ามาอีกหนึ่งรอบ คุณเป็นคนสนุกสนานเฮฮา เป็นคนที่ทำให้เขารู้สึกว่า ความรักมันอยู่ไม่ไกลเนาะ ถ้าเราเปิดใจให้กับคน ให้ให้กับเขาอะไรแบบเนี้ย มันก็ไม่ได้ไปเป็นแล้วเนี่ย The Empress ใช่ไหม เป็นไพ่เหมือนแบบคนที่กำลัง The Empress เป็นคนที่เหมือนแบบ น่ารักอะสดใสเหมือนมีพลังงานมัมพลังงานแม่ <laughs> พลังงานของคนที่มีความเจ้าระเบียบ ละเอียดเรียบร้อยแล้วก็ คนที่ มี สิ่งที่มันอยู่ในตัวเองอะเป็นพลังงานของความ กระตือรือร้นอ่าเป็นพลังงานของความความคิด วิเคราะห์ หรือสิ่งต่างๆหรือมุมมองต่างๆที่มันเป็นในช่วงตอนเนี้ยคือคนที่เหมือนแบบเฮ้ยทำไมมันมีความสดใสได้ขนาดนี้ การแต่งตัว การพูดกันจา วิธีการจีบปากจีบคอ อะไรอย่างเงี้ย เขาก็เหมือนแบบคุณเป็นคนละเอียดนะ ฉะนั้นแน่นอนค่ะ The Empress เนี่ย มันก็รวมไปถึงคุณเช่นกันนะคะ เหมือนแม่เขาเลย เหมือนคนที่เขาเคยสัมผัสหรือเคยเขาเคยได้รับรู้อะเห็นไหม The Empress เขาก็จะถือคทาดึงนั่งบัลลังก์บัลลังก์เนี่ยก็ไม่ได้เป็นบัลลังก์ที่ราชวังอะไรหรอกก็อยู่ในทุ่งอะไรอะทุ่งหญ้าสีขาวหรือต้นสน หรือมีลำธารน้ำผ่าน คือต้องเป็นคนที่อดทนอึดทนทานมากๆเลย นั่นก็หมายความว่าตัวคุณอดทนเหมือนสีทนได้เลยอยู่กับเขาเนี่ย <laughs> เออ เอาก็อย่างที่บอกว่าคนคนนี้ถ้าเขาไม่ได้รู้สึกโอเค หรือไม่ได้รู้สึก happy เขาก็จะเขาก็จะไม่ไม่โฟกัสนะ เอาดีๆ แล้วเนี่ยมันเหมือนแบบ Knight of Pentacles ใช่ไหม ก็คือ Knight อารมณ์ศิลปิน หรืออารมณ์ติดๆของเขาอะมันก็มีนะเธอ มันก็มีนะ มันเป็นอารมณ์แบบ เฮ้ย หัวใจที่มันแบบ มันมีอะไรอะมันมีอะไรผูกไว้ใช่ไหมสีชมพู สีชมพู หัวใจที่มันมีความปรารถนาน่ะเขามองมุมมองหลายมุมมองกับตัวคุณนะ เอาจริงๆ คุณเนี่ยถึงแม้คุณจะเป็นเหมือนแม่ เป็นมัม เป็นแม่ เป็นอะไรอย่างเงี้ย เป็นคนที่คอยพูด คอยกระตุ้นเขา แต่ความอ่อนโยนของคุณเยอะมาก แม่ก็ต้องมีความอ่อนโยนใช่ไหม หรือ The Empress เนี่ยต้องมีความอ่อนโยน ไม่งั้นจะควบคุมบริวารหรือควบคุมคนรักหรือใครไม่ได้ ฉะนั้นมันเปรียบเหมือนเสมือนคุณเลย และสิบถ้วยนะคะ นะคะ มันทำให้เขารู้สึกอบอุ่น ให้เขารู้สึกว่าเขาไม่เคยได้รู้สึกแบบนี้มานานมากๆ เขาไม่ได้ได้สัมผัสเรื่องราวแบบนี้มานานมาก ฉะนั้นแน่นอนค่ะ การที่เขาได้สัมผัสได้รับรู้หรือสิ่งต่างๆที่มันมีอยู่เนี่ย มันทำให้เขารู้สึกว่าตัวเขาเนี่ยมันพร้อมมากๆที่จะโฟกัสหรือที่จะเดินหน้าหรือจะโอเพนไปนะคะ เขาและสิ่งหนึ่งที่เขาข้อดีของเขาก็คือเขาเป็นคนที่ฟัง ฟังคุณ แต่เขาไม่ฟังคนอื่นนะ เขาฟังคุณเพราะคุณอ่ะ เขาจะฟังคนที่เหนือกว่าเขา เหนือชั้นเชิงกว่าเขา แล้วเป็นคนที่มันเหมือน มันเหมือนแบบสามารถสอนเขาได้ แล้วทำให้เขาเก็ตได้ในบางมุมหรือบางอย่าง ฉะนั้นแน่นอนค่ะ บางมุมหรือบางอย่างที่มันเป็นณช่วงตอนนี้หรือบริบทตอนเนี้ย มันคือสิ่งที่เติมเต็มชีวิตเขามากๆ เขาไม่ค่อยได้สัมผัสหรือเขาไม่ค่อยได้รับรู้ในสิ่งที่มันเป็นแบบนี้เลย ฉะนั้นแน่นอนค่ะ The Star เกิดขึ้น คุณเป็นความหวังเดียว หรือคุณเป็น เอ่อ เป็นสิ่งที่เขารู้สึกว่าเขามีความสุขมากๆนะ ที่เขาได้สัมผัสถึงไออุ่นความรักแบบนี้ได้ ที่เขาได้รับรู้ถึงตัวคุณ คุณเป็นความหวัง คุณเป็นสิ่งทุกสิ่งทุกอย่าง The Star ผู้หญิงคนนี้กำลังเทน้ำใช่ไหม ใช่ไหม กำลังเทน้ำ กำลัง กำลังเหมือนแบบอยากให้คนอื่นน่ะได้มีน้ำใช้เหมือนกับตัวเองด้วย แล้วก็คือเป็นคนที่มีออร่า แล้วก็ สิ่งที่คนอื่นไม่มีอะตัวคุณมี อันนี้มันเป็นข้อดีของคุณมากๆ มันเป็นข้อดีที่เหมือนแบบ มันไม่ต้องปรุงแต่ง มันไม่ต้องค้นหา มันไม่ต้อง มันไม่ต้องเร่งรีบ หรือมันไม่ต้องเหมือนแบบ มีอะไรที่ทำให้เขา เขา เขาเหนื่อยอะนะคะ มัน มัน มันเหมือนแบบไม่ต้องมีอะไรที่เขาเหนื่อยหรือท้อแท้ใจ ฉะนั้นแน่นอนค่ะ พลังงานบางพลังงานหรือสิ่งบางสิ่งที่มันเป็นอยู่ณช่วงตอนนี้หรือเวลาตอนนี้ก็คือสิ่งที่มันโฟกัสหรือ active เข้าหากัน หรือสิ่งบางสิ่งเนี่ยที่ถ้าเขาเรียบเรียงมันเกิดขึ้นได้เนี่ย เขารู้เลยว่าในใจเขามีคุณ คิดถึงคุณมากเลยอะ บางครั้งบางมุมนะ เขาอยากจะตะโกนบอกให้คนรับรู้หรือบอกให้คนรับทราบ แต่คุณรู้ไหมว่าเขาทำอะไรไม่ได้ ซึ่งมีหัวโขนอยู่บนหัว หรือตำแหน่งหน้าที่ หรือระยะทางเนี่ย มันทำให้เขารู้ รู้สึกว่าเขาห่างเหินคุณมากๆ หรือบางทีเขาก็อาจจะทำไม่ดีกับคุณก็ได้ ในนิสัยใจคอของเขา แต่ให้รู้ไว้เลยว่าช่วงนี้เขาตกตะกอนนะ เขามีความละเอียดเหมือนคุณนะ เขา เขาสังเกตถึงนิสัยของคุณ ถ้าคุณนิ่งเนี่ยแสดงว่าคุณเนี่ยต้องไม่นะ ต้องรู้สึกว่าเขาไม่น่ารักกับคุณแน่ๆเลย คุณทำให้เขาแบบคิดถึงมาก เพราะว่าคุณไม่ได้เป็นคนเสริมแต่งสวยหรือทำยังไงให้คุณเหมือนหล่ออะไรมาก แต่คุณมีความมีเสน่ห์จริตจักร้านหรือมี sixth sense น่ะที่ดึงดูดเขา แม้กระทั่งคำพูดของคุณบางคำพูดทำให้เขาต้องหยุดยอมคุณเอาสิ เออ ต้องหยุดยอม ต้องหยุดฟัง ต้องหยุดคิดตาม เพราะว่าถ้าไม่คิดตามหรือไม่หยุดฟัง ก็มันก็จะมีเรื่อง มันก็จะเกิดปัญหาบางปัญหา ทำให้มันไม่มีความสุข แต่ตัวเขาเนื่องตัวตัวเขาเป็นคนอะไรธาตุลม กุมเมถุนตุล เมษสิงห์ธนู ไฟ ลม ผสมกัน มันเหมือนเป็นคนลมพัดลมเพหรือเป็นคนตรงๆ ก็จะมีฟอร์มมีมาดหน่อยอะไรอย่างเงี้ย แต่เขาถูกใจถูกอกถูกใจคุณมากนะ เพราะความน่ารักสดใส มีออร่า มีพลังงาน และมีความเป็นเหมือนแบบเป็นผู้ให้ อ่า มีความเป็นผู้ให้อย่างสูงมากๆเลย ไอ้สิ่งที่เขาสัมผัสแบบเนี้ย เขารู้สึกว่ามันนานมากนะ ที่เขาไม่ได้รู้สึกอะไรแบบเนี้ยมานานมากๆแล้ว แล้วพอเขาได้ ได้เจอเหตุการณ์แบบเนี้ย เขารู้สึกดีมากๆ เขารู้สึกว่าตัวเขาอะมัน มันโอเคแล้วนะ มันใช่แล้วนะ ไอ้สิ่งที่มันเกิดขึ้นหรือสิ่งที่มัน มันไม่ดีกับเขา เขารู้สึกว่าเขาอยากจะปล่อยวางหรืออยากจะปล่อยทิ้งไป เพราะว่ามีบางสิ่งบางอย่างที่เขาได้สัมผัสหรือที่เขาได้รู้มาหรือสิ่งที่เขาเป็นอะ สิ่งที่มันผ่านมามันไม่ได้ช่วยหรือมันไม่ได้ทำให้เขามีความสุขไง ฉะนั้นแน่นอนค่ะ คุณคือคนที่ทำให้เขาคิดถึง คือคนที่เขาแบบอยากจะหยิบยื่นอยากจะ คือคนของใจอะ แล้วคือคนที่ใช่สำหรับเขา ไอ้ความรู้สึกแบบเนี้ยมันมันนานมากๆนะที่เขาไม่ได้รู้สึกหรือสัมผัสแบบเนี้ย สิ่งที่มันผ่านมา เขาก็มองว่ามันเป็นสิ่งที่มันเป็นเหมือนแบบ เขาไม่ได้เขาไม่ได้แสดงให้แสดงความรักให้กับคุณมากนะ แต่ครั้งเนี้ยมันเป็นครั้งครั้งครั้งแรกๆที่เขาอยากจะแสดงความรักให้กับคุณ อยากที่จะให้คุณแบบได้สัมผัสในบางสิ่งหรือบางมุมที่เขาเป็น เพราะเขาได้รู้ว่าคนน่ะที่เรารักหรือคนที่เรารู้สึกว่าอยากที่จะมอบให้ก็คือคนคนเดียว นะคะ ไม่มี วินาทีไหนเลยค่ะที่เขาจะไม่คิดถึงคุณ แต่เพียงแค่เขาก็แค่ฟอร์มเยอะ เขาก็แค่เหมือนแบบเอออยากที่จะให้แน่ใจว่าเหมือนการทำงานอะนะคะ เขาอยากที่จะให้แน่ใจว่าจริงๆแล้วอะเขาอะรักคุณไหม เขาชอบคุณไหม เขาต้องการคุณมากแค่ไหน ไม่ใช่เพียงแค่ฉาบฉวย ไม่ใช่เพียงแค่เป็นรักเผื่อเลือกหรือรักต้องการ นะคะ เขาเลยเขาเลยแสดงออกบางมุมหรือสิ่งที่เขาแสดงออกไปบางทีมันก็อาจจะไม่ได้น่ารักเหมือนคนอื่นเขา แต่คุณให้รู้ไว้เลยว่าหัวใจเขาตอนนี้มัน <tsk> ลิกซิกเหลือเกินนะ มันต้องการมากๆนะ มันต้องการให้ใครเข้าใจในสิ่งที่เขาเป็น ต้องการให้คนที่จะเข้ามาในในชีวิตเขาเนี่ยเป็นคนเป็นคนที่จริงจังหรือจริงใจกับเขา เป็นคนที่ชัดเจนกับเขาจริงๆ ไม่ได้เข้ามาเพื่อเพียงว่าผลประโยชน์ เขาไม่ได้ต้องการ การที่เขาจะได้คบใครหรือเพียงว่าผลประโยชน์มันก็มันก็ไม่ได้มีอะไรทำให้เขามีความสุขขนาดนั้น บางครั้งที่ผ่านมาในทางเรื่องความรัก เขาก็ต้องปิดหูปิดตานะ เขาไม่ได้มีความสุข นะคะ เพราะว่าตัวเขาด้วยแหละ <laughs> นะคะ เพราะตัวเขาด้วยแหละ แต่ให้รู้ไว้เลยว่าคุณทำให้เขาคิดถึงเพราะความน่ารัก ความสดใส ความเป็นตัวของตัวเอง ความมีออร่า ความเป็นพลังงานที่มันเป็นพลังงานด้านบวกของคุณ ที่ส่งต่อผ่าน energy ให้เขาได้รับรู้ ให้เขาได้รับทราบ ให้เขาได้รู้ถึงเบื้องลึกความในใจของคุณ แล้วก็ความนิ่งเฉยของคุณด้วยบางมุม แล้วก็ความที่คุณเข้าใจในตัวเขา ถ้าคุณเข้าใจในบทบาทในหน้าที่ของตัวเขา หรือแม้กระทั่งหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่เกิดขึ้น นั่นแหละค่ะ มันก็คือพลังงานของคนที่มีความรู้สึกที่รู้สึกว่าพลังงานเป็นเป็นความพลังงานที่ดีๆมากๆ อะไรแบบเนี้ย เขาก็จะเหมือนแบบซาบซึ้งไปเอง คนคนนี้นะ เขาต้องสัมผัสถึงพลังงานบวกของคุณก่อนนะคะ เขาต้องสัมผัสถึงการให้ของฝ่ายตรงข้ามก่อน ถ้าเขาไม่ได้สัมผัสแบบนั้นนะ เขาก็จะไม่แสดงความ และคุณก็เป็นคนที่โอ้ นะเมตตา มีเสน่ห์ แม้กระทั่งคำพูด คำจา การวางเนื้อวางตัว อะไรอย่างเงี้ย คุณก็จะมีเสน่ห์มาก เป็นคนที่มีออร่า บอกแล้วว่า แล้วก็เขาคิดถึงคุณมากนะ เขาอยากที่จะลางานมาเลย เขาอยากที่จะเหมือนแบบ อุ๊ย ฉันไม่ไหวแล้วอะ ตอนนี้ฉันอยากจะลางานมาหาเขา ฉันรักเขา อะไรอย่างเงี้ย ฉันยังต้องการอยากเจอเขามากๆ ฉันต้องการเหมือนบางสิ่งบางอย่างที่ฉันมีมีอยู่ตอนนี้ฉันคิดถึงเขามากๆเลยอะไรเงี้ย นี่ก็คือเป็นพลังงานของคน ของคุณและเขา นะคะ ที่จอยและเจอกัน เป็นสิ่งที่มันเป็นเหมือนแบบหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่ทั้งคุณและเขาอะ มันเป็นความกลมกล่อมทางด้านความรู้สึก เขาคนนี้นะไม่ค่อยได้เปิดใจแล้วนานมากๆแล้วนะเนิ่นนานมากๆที่เขาไม่ได้เปิดใจให้กับใคร เพราะเขาเหนื่อยแล้วเขาก็เบื่อทางด้านความรัก เขาเคยผิดหวังเรื่องความรัก เขาเหนื่อยเพราะความรักมา เขาก็เลยรู้สึกว่าความรักมันทำร้ายเขา แต่ครั้งนี้มันเป็นครั้งเดียวที่เขารู้สึกว่าความรักไม่ได้ทำร้ายเขา เขากลับชุ่มชื่นใจมากขึ้น และเขากลับสัมผัสได้ถึงความรู้สึกอันโดยแท้จริงของคุณ หรือสัมผัสในสิ่งที่คุณมอบให้กับเขา จริงๆแล้วอะเขาอยากมาพูดจากปากเขาเองว่าเขารู้สึกดีกับคุณนะ คุณคือ คุณคือคนที่เขามองหาแล้วคุณคือ คนที่ทำให้เขาคิดได้เนี่ย มันไม่ใช่เรื่องธรรมดา เขาอยากขอบคุณมากๆที่คุณแบบเฮ้ยอยู่เคียงข้างเขามาตลอด เลย เขาคิดถึงคุณมากนะ บอกไว้เลยนะ ถึงแม้คุณจะงอนเขาอะไรเขาก็ไม่ได้สนใจหรือใส่ใจ แต่ว่าเขารู้สึกว่า สิ่งที่เขาสนใจที่สุดก็คือตัวคุณ เขามีเหตุผลนะบางทีอะ แล้วเขาก็ ไม่ได้คิดว่าไอ้การงอนของคุณอะมันจะเป็นอุปสรรคกับชีวิตเขา มันคืออย่างนี้ คือเขาเหมือนเขาค่อยๆเรียนรู้คุณนะคะ นะคะ วันนี้เป็นพลังงานภาพรวมที่คนอ่านแม่หมออ่านก็รู้สึกดีเนาะ คุณทำให้เขาคิดถึงมาก วันนี้ไปก่อนนะคะทุกคน ขอให้ท่านมีความสุขทำงานแฮปปี้มีความสุขนะคะ ไม่ว่าจะไปที่ไหนก็มีแต่ความรักสีชมพูนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ ขอให้เจอสิ่งดีๆค่ะ บ๊ายบายค่ะ